ในคลิปนี้นะครับผมจะขับซากรถไปทำงานดำขายยาจกปูนแผนแรกของผมผมจะจอดเนียนทำเป็นซากรถอยู่แถวนั้นแต่ถ้าตำรวจเจอผมจะใช้แผนสองขับหนีไปแอบที่อู่เก็บซากรถเก่าเดี๋ยวเราดูกันว่าตำรวจจะรู้หรือเปล่าใครที่กำลังหาเมืองเล่นแนว community คนในเมืองเป็นมิตรและมีกิจกรรมให้เล่นตลอดผมแนะนำที่นี่เลย HALF CITY แค่กรอก whitelist ก็เข้าเล่นได้เลยไม่ต้องสอบให้ยุ่งยากสวัสดิการผู้เล่นใหม่จะมาคนเดียวมากับเพื่อนหรือมาเป็นแก๊งก็มีของ support ให้ไม่ต้องกลัวว่ามาใหม่จะตามของคนอื่นไม่ทันยิ่งมาเยอะยิ่งได้ของเพิ่มมาเล่นกันได้นะครับที่ HALF CITY ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ไอเอ็มไอเอ็ม
เออ
มึงมึงมานี่มึงมึงมึงกดยอมรับ
อันนี้
ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะให้มึงล่องหนเพื่อน
อ่ะ
แล้วมึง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 ลองขับดิ
อ่ะกูขับละ
สตาร์ทไปเออแล้วมึงก็ขับไปหาคนนะเพื่อนเออมึงแบบเวลามึงเจอคนมึงจอดทิ้งไว้นะ
เออ
โอ้มีคนเต็มอู่เลยเพื่อน
มึงขับลง อะไรอ่ะ
ไปแล้วครับ คันนี้แรงปะวะ
<laughs> ไปแล้วครับ
เฮียแล้วก็ขับไป
ไปไหนอะไปจริงเหรอ
มันเลขสามแบบนี้นะเดี๋ยวกูจะดึงมันลงรถแล้วมึงขับไปนะ
เออ
เลขสามปุ๊บกูจะดึงมันลงรถเพื่อน
เอ้า
ไปไปไปสลับเป็นคนขับไปเลยเนี่ยสลับเป็นคนขับไป
เออ
นายกรถผมนายกรถผมไปด้วย
นายกรถผม
เออมึงขับไปเลยมึงขับไปเลย
อ้าวไอ้นี่นั่งกับกูอีกมึงเจอกูแล้ว
ครับ
มึงเจอกูแล้วเพื่อนมึงมึงมึงจกจกปูนดิ
ครับ ใช่ครับ นะครับ
แบบนี้มึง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 ขับไปก่อนนะ เดี๋ยวกูพามึงไปล่องน้ำมึงขับตามล่องน้ำมานะเพื่อน
เออ
เออไม่ไม่ไม่มึงมึงมึงจำที่จุดจุดอันนี้ได้ไหมจุดจกปูนที่มันอยู่ตรงเนี่ยออกนอกเมืองเนี่ย
ลองน้ำไหนวะ ของเราเมืองตรงตรงสนามบอลนะเพื่อน
เออใช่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 
เออมึงจกเลยเพื่อนมึงจกเลย
กูจกอยู่กูจกอยู่ตำรวจยังไม่มากูจกอยู่อีกอันนึง
ครับชื่ออะไรครับ
เฮ้ยเสียงหวอมาปะ
เออตำรวจมาเพื่อน
ครับ
ไอเอ็ม มึงไปยืนข้างๆเสาดิกูจะอุ้มมึง มาปะวะเอ้ยตำรวจมา
อ่าตำรวจ
ตำรวจมา
ตำรวจมา
ผมไม่รู้ครับผมให้ตรวจได้เลยครับ
ไม่แล้วไปเอาคันนี้มาจากไหน
ไม่รู้ครับผมเห็นมันอยู่เอ่อที่อู่ซ่อมรถแล้วเขาก็ ผมก็ขี่มาเล่นไปปุ๊บพอผมมาแล้วชมพู
อ้าว แสดงว่ามีข้อหาขโมยรถนะ
ไอ้เหี้ยโดนสองกระทง
ไม่ได้ขโมยครับไม่ได้ขโมย
อ้าวก็คุณบอกมันจอดรถอยู่
ผมไม่ได้ขโมยครับผมเอามาขี่
ไอ้เหี้ยจากที่จะโดนแบบ
อ่าอ่าสรุปว่าจะจอดหรือไม่จอด
เล่นครับ อะอะไรจอดอะไรล่ะครับ
รถมันจอดอยู่หรือว่าขโมยมาหรือว่ายังไง
ไม่รู้ครับที่แรกมันมีเขาขี่มาคนล่องหนขี่มา
ลง
คนลองหนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่อยู่พี่
เฮ้ยมันเป็นเลขสาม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 
โดนไหลกระทงแล้วเนี่ย
ขโมยรถมันขโมยถูกไหม
ไม่ครับผมไม่ได้ขโมยครับ
กูเปิดกระเป๋า เปิดกระเป๋าไม่ได้วะเหี้ย
ไม่สนผมเห็นหลักฐานคาตาเนี่ยผมไม่เคยเห็นคันนี้เลย
เอาแล้วแล้ว
กูเปิดกระเป๋าไม่ได้ว่ะกูจะยัดปูนไอ้เหี้ย
แล้ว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 ใครเป็นคนเอาคันนี้มา
ไม่อ่าตะกูตะกักนะคุณตะกูตะกักนะ
ไม่มันมีมันมีกุมารทองขับให้ครับตะกี้
กูมาท้องครับไป
โอ้โหพูดเป็นหนังการ์ตูน
เอ้าจริงๆครับมันมีกุมารทอง
ไอ้ผมไม่เชื่อไอ้เหี้ย
นั่งลง
ขับให้
นั่งลง
นั่งนะครับ
ไอ้เหี้ยขอขอหาขบวนรถกูดีนะไอ้สัส
ขออนุญาตใส่กุญแจมือครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าจับผมครับผมไม่มีตังค์
ไม่มีแม้แต่จะได้หนีไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยวอ่าอ่าไปลองไปแบบไปคิดทบทวนในคุกก่อนแล้วกันเนาะ
อะไรครับเนี่ยผมยังไม่ทันได้จกเลยนะ
เอาไปสามสิบนาที
ไอเอ็มแผนแรกของเรานะเว้ยเดี๋ยวกูอ่ะจะจอดให้มึงขายยาวโอเคไหมกูจะทำทรงจอดข้างๆอย่างนี้แหละจอดข้างๆทางเงี้ยอุ้ยเหี้ยรถมันดิ้นว่ะกูต้องกูต้องดับเครื่องแล้วมึงใช้ท่านี้เพื่อนใช้ท่า
อ่ะ
sleep sleep ห้ามึงกดติ๊กดาวไว้
สลีปเลย
sleep ห้า
กูมีแต่สลีปนี่เหรอ
เออใช่แล้วมึงไปขายยาวโอเคปะ
ไม่เห็นตามันก็บอดอะไรเหี้ยทำไมไม่เห็นนะ
<laughs> ก็เผื่อว่าตำรวจมันมาช้าไง
ไม่ทันอ่ะกูวิ่งหนีไม่ทันเพื่อน อ่าแล้วลงทำไมอ่ะ
มึงบอกว่ารถอยู่ข้างๆเอ้ยมันซ่อมรถมันซ่อมรถ
ไอ้เหี้ยแม่งแบบจอดซ่อมรถรอกูด้วย บ้า
เหี้ย มามา
เจอรถกูไปเลยเพื่อน นั่นนั่นนั่นแหน ไอ้เหี้ยหลุดร้อยอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยรถเรานี่แรงจัดอ่ะกูบอกเลย
โอ้ โห โอ้ยเหี้ยมันก็แรงเหมือนกันนะเพื่อน
แรงแรงแรงรถตำรวจก็แรงที่เนี่ย
ไม่ใช่เราคนเดียวนะ โอ้โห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 โอ้
<laughs> กูพยายามจะเข้าไปในอู่รถเว้ยในซากรถอ่ะ มันก็แรงว่ะ
แล้วกูทำไงอ่ะ
แล้วก็ก็เราก็แอบกดนอนเลยเดี๋ยวกูวนกว่าไอ้เหี้ยรถเรา
ตามมาอยู่เห็นตูดเราอยู่เพื่อน
โอ้โหเหี้ยรถเราแรงจัด เดี๋ยวกูจะเข้าเข้าอู่เข้าอู่ เห็นปะวะ กดนอนไว้กดนอนไว้
ดับเครื่องดิ
<laughs> ควันขึ้นมันไม่เห็นก็เหี้ยอะไรสัตว์
อีกแล้วเพื่อน อีกแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปแล้ว
ความมันขึ้นอ่ะ
พอจอดจริงๆไม่ควันไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
เอ๊บหนี อือ
เป็นไง
ไปแล้วเพื่อน ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
งงดิ รถกูหายไปไหนงงดิ
ไปลงไปจกเพื่อน กูจอดเด่นๆเลยเพื่อนตรงไฟเนี่ย
เออ นี่
แล้วกูก็ดับเครื่อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยตำรวจมาเอ็มเอ็มเอ็มกลับมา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  เร็วเร็วเร็วนอนนอนนอน
อัพ ชบัว
ไอ้เหี้ยหลายคันด้วยเพื่อน
มาเพื่อนมา
เนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนไอ้เหี้ยแล้วอยู่ตรงไฟด้วยไอ้สัตว์ อ๋อมันอยู่มันอยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน
นั่นไง มันปิดหวอว่ะ
เฮ้ยมันอยู่บนสะพานนะ
ปิดหวอว่ะ
มันคิดว่าเคสข้างบนเหรอมันมาผิดทางเว้ย เนี่ยถ้ามึงจกปุ๊บมันมาแน่เพื่อนตอนเนี้ยให้กูไปจอดข้างๆไหม
เออ อ่ะ โอ้จกแตก แต่ตำรวจมาอยู่
ตำรวจมาอันนี้ของจริงเพื่อนมึงแอบก่อนได้นะมันไม่รู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้นหรอก ถ้าถ้ามันมาทันอะ
มันทันอยู่แล้วเพื่อน
มาแล้ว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 
มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมข้างหลังมึงเนี่ย
เออกูเห็นเพื่อนแต่แต่กูแต่กูไปไม่ได้
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
อะไร
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
นี่ไปเหรอ
เออวิ่งมาเร็วๆขึ้นมาขึ้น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 เออนอนไว้นอนไว้ <laughs> วัดเนียนไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
มันตามอยู่เพื่อนมันมันหาแถวนี้อยู่เพื่อน
เออมันยัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยมันวนกลับมามันวนกลับมา
นี่ไง
มันจะรู้ป่าวะไม่รู้ไม่เห็นมันมันต้องไม่เห็นดิ
ไม่เห็นหรอก ความเดียนไอ้เหี้ยแล้วหันหลังรถให้ประเด็นไอ้สัตว์อย่าเพิ่งมานะมึงตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ขอร้องขอกูขึ้นรถก่อนเลยมึงค่อยมา
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
กูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียง
ทันปะมึงขึ้นได้ปะ เออเออเออ นอนไว้ก่อนนอนไว้ก่อน ไม่มาว่ะ ไม่มาใช่ไหม
มาเพื่อนมาหลังมึงไง
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันเห็นแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วรถกูเลี้ยวไม่ได้หรอตรงนี้
กูได้ยินไหมโอ้โห
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล่อเขานั่นแม่งเลยไอ้เหี้ย มึงดูรถเราไอ้เหี้ยมึงดูมึงดู
โอ้ โห มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เกมไม่ได้ กูจะเกมไม่ได้เพื่อนกูจะเกมไม่ได้
ล้อมันแตกก็วะเรายังไม่เคยโดนตำรวจยิงนะเว้ย
เออ เราจะเกมไม่ได้เพื่อนเราจะเกมไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไม่เกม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 ไอ้เหี้ยแล้วรถเราดำด้วยเพื่อน
เออนี่แหละ
เราต้องไปเนียนกับซากรถเพื่อนไปเนียนกับซากรถ
เออใช่ใช่ใช่มันตามมาอยู่เพื่อน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เนียนกับซากรถ
มันตามมาอยู่ตามมาอยู่ตามมาอยู่
ตามมาอยู่ตามมาอยู่
โอ้
โอ้โอ้โอ้อะไรโอ้ยอะไร
เป็นไงเป็นไง
ดับเครื่อง
เฮ้ยมันมันปิดวอเพื่อน
มันปิดวอปิดวอ
แล้วมันจ้าเอ๋ลงมาใส่พวกกูนะ รถมึงดิ้นน่ะ
ใช่เหรอกูไม่เห็นมันดิ้นนะ ไอ้เหี้ยไปแล้ววะ
ยัง มึงอย่าดิมึงอย่าดิน้อง แถวนี้แหละ
ไอ้เมื่อกี้มันเห็นเราได้ไงวะมันเห็นตัวเราใช่ปะมันเห็นน่าจะเห็นกางเกงว่ะมึงเชื่อไหมถ้าเราใส่ดำทั้งตัวกูว่ามันอาจจะไม่เห็นเว้ย
เออ ใช่ กูจะวิ่งมาทันไหมเนี่ย
ทัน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 
เราที่เข้าสุ่มเสี่ยงขึ้นเรื่อยตอนเนี้ยมาเพื่อน
มันเห็นมึงไหม
กูได้ยินเสียง
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งมาไอ้เหี้ย นอนนอน นอน
นี่ไง
เห็นปะวะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
โคตรเสี้ยววีเลยนะ
มาแล้วเพื่อน นี่ไง
ไอ้เหี้ยมันคนเดิม
เรียกสองตัวคันโตคันเดิมเลย
ไอ้คนเดิมไอ้เหี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสุสุมาเตอร์ครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวสองคนนี้มันไม่รู้จุดนั้นนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่ ติดตูดติดตูด เลี้ยว
เฮ้ย
โอ้ย กูนึกว่ามันไม่เห็นด้วยกัน
เออไอ้เหี้ยโคตรเนียนเลยเหี้ยเฮ้ยรถกูไม่ไป ไอ้เหี้ยรถกู
รถมีคนไงเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยข้างหน้ามีอีกอันหนึ่งทันปะวะ ทันปะวะ
ทัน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 
ไอ้เหี้ยประตูแม่งเปิดให้กูช้าไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่เร่งให้กูเหรอไอ้เหี้ยยางแตกหนึ่ง
ไปไปเพื่อนโอ้
ประตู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 
นี่ไงมึงเห็นหรือยังยางแตกได้เพื่อนเห็นเปล่า
ไอ้เหี้ยยางแตกแล้วยางแตกแล้ว แล้วกูเลี้ยวซากรถเยอะซากรถเยอะ
เอาตรงนี้เพื่อน มันตามมาเพื่อนมันตามมา อะไรเพื่อน นอนดิ เออ
ไอ้เหี้ยจะมันจะเห็นฝั่งมึงอะดิ
ไม่เห็นหรอก
มึงรู้ได้ไง
ไม่เห็น มันบนแถวนี้อยู่เพื่อน
ไอ้เหี้ยมันเช็คทุกคันกูว่ามันเช็คทุกคัน
มันเข้ามา มันเข้ามาหรือเปล่า
มันเช็คทุกคันเพื่อน
นี่ไงเพื่อน
มันเห็นก็
เอ้ยมันเช็คทุกคันเลยว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันเช็คทุกคันแล้วไอ้เหี้ยกูผ่านแล้วทางนี้
ทางนี้ทางตันเลยเหรอได้เลยเพื่อนทางซ้ายทางซ้าย
ทางนี้ขึ้นไม่ได้เออมันขึ้นไม่ได้มีแค่บันไดอ่ะ
โอ้โหเพื่อน
ไอ้เหี้ยแล้วมา แล้วมึงวิ่งไงหรอ
ตัวกันตัวมันเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูติด
ตัวกันตัวมันเมืองกูอะ
อายายายา กูแตกไปแล้วเพื่อนมึงช่วยกูได้ไหม
กูช่วยยังไงอะ
เอ้ยกูจอดจอดแบบเนียนๆแล้วก็จอดแบบเนียนๆแล้วกูจอดแบบเนี้ย
เรียนปะ
ไม่เนียนดิเหี้ยมันวิ่งตามกูอยู่ไหนมึงช่วยกูดิ
กูอยู่บนหลังคาเพื่อน
มึงเห็นกูไหมเพื่อน
เออกูเห็นมึงแต่กูทำอะไรมึงไม่ได้เนี่ย กู
เดี๋ยวตำรวจตำรวจไม่เจอกูตำรวจไม่เจอกู
มันบอกเขาหายได้ไงไม่รู้เฮียกูอยู่บนหัวตำรวจเลยตอนเนี้ย เนี่ยไอ้เฮียมันวิ่งตามหาเราอยู่น่ะ เออมันขึ้นราคาปะวะ
มันเห็นเราเปล่า โอ้ยเหี้ยมันเช็ครถ
มันเลยเช็ครถเลยว่ะเพื่อน
เออมันเช็ครถแบบรถพังอ่ะ
มึ งลงไปดิลงไปเอาเอารถมาดิ
ไม่ทันนะวะเออมึงมึงโดดไปเอารถตำรวจดิ
โอ้โหไอสัตว์เหมือนกูเป็นพระเอกมากตอนนี้ไอสัตว์โดนตำรวจ อันนี้ครับอันนี้ครับ
อันนี้ครับอันนี้ครับ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอ็ม เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเราไอ้เหี้ย
มันตามหาตรงนี้เพื่อนดูดิ
กูนอน แล้วกูนอนไว้ไอ้เหี้ย มันจะไปแล้วว่ะ
ไม่เห็นเพื่อนไม่เห็น
เฮ้ยเรากลับไปเอารถเราได้ว่ะ
ไงมันไปยัง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เออเฮียเยี่ยมยอด
ไปแล้วไปแล้ว
very good very good very good